เปลี่ยนน้ำมันเกียร์แบบธรรมดา น้ำมันเก่ายังผสมกับน้ำมันใหม่ ทำยังไงก็ไม่สะอาด อยากจบต้องระบบ Flushing Gear เท่านั้น
เพิ่มสินค้าเซอร์วิส ศูนย์บริการรถยนต์ แก๊สครบวงจร
วันนี้มีเจ้ากระบะ Mazda BT50 เข้ามาใช้บริการ Flushing Gear เพื่อถนอมดูแลรักษาเกียร์โดยตรง เพราะการ Flushing Gear ไม่เพียงแต่ถ่ายน้ำมัน แต่ยังมีระบบทำความสะอาดไปด้วยในตัว โดยวิธีการทำงานหลักๆ แล้วจะมี 2 ขั้นตอนสำคัญ ขั้นตอนแรกการฟอกจะเป็นการฟอกทำความสะอาดเกียร์ โดยเครื่องจะนำน้ำมันใหม่มาวนทำความสะอาดที่เครื่อง flush โดยผ่านตัวกรองที่ละเอียดถึง 10 ไมครอน เพื่อสลายสิ่งสกปรกคราบตกค้าง ขั้นตอนที่ 2 การ flush คือการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์แบบทั้งระบบ โดยเครื่องจะนำน้ำมันใหม่เข้าไปดันไล่น้ำมันเก่าออกจากทุกซอกทุกมุมของเกียร์ทำให้วิธีการนี้สามารถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันได้สูงสุดเกือบ 100%เลยทีเดียว และนี่แหละคือสาเหตุหลักที่ต้อง flushing เกียร์ เพราะการถ่ายน้ำมันธรรมดา น้ำมันจะไหลออกมาไม่ถึง 50%ของทั้งหมด เพราะน้ำมันบางส่วนไปค้างอยู่ที่ท้อเกียร์และอ่างเกียร์ โดยจะไม่สามารถไหลออกมาเองได้ ทีนี้มาชมภาพเปรียบเทียบก่อนและหลัง flushing กัน สังเกตว่าก่อน flush น้ำมันจะมีสีคล้ำชัดเจน ต่างจากหลัง flush ที่น้ำมันกลับมาใสแจ๋วอย่างชัดเจน ก่อนจากไปวันนี้หากท่านผู้ชมชอบคลิปดีๆ มีสาระน่ารู้แบบนี้ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ